สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไปนะคะของเดือนตุลาคมนะคะซึ่งแม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลักการดูดวงในลักษณะแบบนี้จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้นนะคะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแม่มดน้อยอยากจะให้เพื่อนๆนะคะดูดวงเอาไว้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆอย่าให้หัวใจลวงคำทำนาย แล้วก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะในช่วงเดือนตุลาคมนะคะในช่วงจังหวะดีๆของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์จะเข้ามาประมาณวันที่ 20 ตุลาคม ถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะคะไพ่6ดาบขึ้นมาตามดวงชะตา ถ้าก่อนหน้านั้นนะคะใครที่มีปัญหาหนักๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินภาระหนี้สินนะคะหรือว่าปัญหาในเรื่องของความรักไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายถึงอุปสรรคนะคะก็จะคลี่คลาย เวลาจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นลงตัว แล้วท้ายที่สุดแล้วนะคะ ความสุขความสดใสก็จะกลับเข้ามาสู่ชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์อีกไพ่สองถ้วยนะคะเป็นตัวแทนนะคะของการคืนดีการปรับความเข้าใจนะคะถ้าก่อนหน้านั้นใครมีปัญหาทะเลาะกันกับคนในครอบครัวผิดใจกันกับเพื่อนสนิทนะคะหรือว่ามีปากเสียงกับคนที่เรารักไพ่ใบนี้หมายถึงการคืนดีการปรับความเข้าใจการไพ่สองถ้วยสื่อถึงนะคะความเอื้ออาทรความเข้าใจนะคะความประนีประนอมนะคะ นอกจากนั้นไพ่ใบนี้หมายถึงข่าวดีด้วยนะคะข่าวดีจะเข้ามาประมาณในช่วงปลายปลายเดือนนะคะอาจจะได้ข้าวของนะคะที่ถูกตาต้องใจเป็นของขวัญของฝากของกำนัลก็ได้นะคะหรือว่า ใครที่ไปสมัครงานเอาไว้นะคะกำลังรอเรียกสัมภาษณ์อยู่ประมาณในช่วงปลายเดือนนะคะจะมีข่าวดีหรือว่าใครนะคะที่ไปขอสินเชื่อกับทางธนาคารเอาไว้ข่าวดีก็จะเข้ามานะคะในช่วงเวลานั้นเช่นเดียวกันนะคะถ้าใครที่เป็นคนโสดไพ่สองถ้วยหมายถึงการพบรักที่ดีการได้พบเจอเนื้อคู่นะคะใครบางคนที่ถูกตาต้องใจเขาก็ชอบเราและที่สำคัญนะคะเราก็ชอบเขามากๆเช่นเดียวกันแต่ในช่วงจังหวะที่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์จะต้องระมัดระวังให้มากก็คือในช่วงต้นเดือนนะคะถึงกลางเดือนในช่วงจังหวะนั้นน่ะนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะคะรายจ่ายค่อนข้างมากไพ่ King of Pentacles นะคะแล้วก็ Knight of Pentacles เนี่ยรายรับมีเข้ามาเยอะนะคะคนที่ทำการค้าการขายนะคะการค้าคล่องตัวนะคะทำกำไรได้มากแต่5เหรียญขึ้นมาเนี่ยรายจ่ายนะออกไปเยอะมากเช่นเดียวกันบางครั้งเนี่ยรายจ่ายมากกว่ารายรับทำให้หลายๆคนนะคะจะต้องเผชิญอยู่กับช่วงเวลาของจังหวะของการเงินตึงมือนะคะเงินฝืดแต่พอมาปลายปลายเดือนนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็จะคลี่คลายมากขึ้นไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาเป็นความรู้สึกหงุดหงิดไม่ได้ดังใจไม่พึงพอใจ กับสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันบางคนเริ่มเบื่อหน่ายงานประจำที่ทำอยู่ หมายเลข9คทาขึ้นมาเนี่ยหมายถึงเบื่อหน่ายนะคะเหน็ดเหนื่อยเบื่อหน่ายหลายๆคนมีความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนงานนะคะไพ่9คทาขึ้นมาเนี่ยจะต้องใจเย็นๆนะคะถ้าเรานั้นไม่ได้มีงานใหม่ที่รองรับเอาไว้นะคะไพ่9คทาหมายถึง นะคะเราต้องพยายามเก็บนะคะสิ่งที่เรามีอยู่รักษาสิ่งที่เรามีอยู่ให้ดีที่สุดนะคะทำไปก่อนถึงแม้ว่างานจะหนักงานจะเหนื่อยมันจะน่าเบื่อแค่ไหนนะคะแต่เราก็ยังเป็นอีกคนหนึ่งที่โชคดีที่ยังมีงานทำสี่ถ้วยหมายถึงความรู้สึกหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจนะคะเหมือนกับใครพูดอะไรก็ไม่เข้าหูใครทำอะไรดูแล้วก็ขัดหูขัดตาไปหมดไพ่ The Fool ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่สี่ถ้วยจักรวาลบอกว่านะคะพยายามเปิดใจแล้วก็ปล่อยวางให้มากๆนะคะโดยเฉพาะไพ่ The Fool เนี่ยอะไรก็ตามที่เราไม่สามารถควบคุมหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์นะคะหรือว่าใครบางคนน่ะนะคะ ถ้าเรานะคะอยากจะไปเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นนะคะทั้งที่เรารู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ใครที่ทุกข์ใจนะคะก็คือตัวเรานั่นแหละนะคะสิ่งที่เราสามารถทำได้แล้วทำได้ดีที่สุดก็คือปล่อยวางลื่นไหลไปทำสถานการณ์นะคะแล้วผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ก็จะมีความสุขมากขึ้นด้วยการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะมีเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอนะคะแต่ก็นะคะไม่ต้องทุ่มหมดหน้าตักนะเพราะไพ่5เหรียญนะหมายถึงการสูญเสียเงินเสียทองโดยไม่ใช่เหตุถ้าสามารถหลีกเลี่ยงนะคะในเรื่องของการออกหน้าแทนคนอื่นได้โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินถ้าสามารถเลี่ยงได้จะเป็นการดีเพราะไพ่5เหรียญบางครั้งน่ะถ้าเราให้ใครสักคนหนึ่งหยิบยืมเงินไปเราก็จะต้องทำใจล่วงหน้าไว้เลยว่านะคะยากที่จะได้คืนดังนั้นถ้าสามารถเลี่ยงได้ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะก็เลี่ยงเถอะ ในเรื่องของนะคะปัญหาสุขภาพนะคะ6ดาบขึ้นมาเนี่ยให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของปอดหลอดลมภูมิแพ้นะคะน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะคะรวมถึงในเรื่องของโรคหวัดนะคะไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะอาหารไม่ค่อยย่อยนะคะในเรื่องของการเดินทางนั้นไม่มีอะไรนะคะที่น่ากังวลแต่ก็ไม่ควรที่จะประมาทในการดำเนินชีวิตไพ่ The Fool ขึ้นมาตามดวงชะตานะคะเพื่อนๆบางคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลเข้ามากระทันหันหรือว่านะมีเหตุจะต้องเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าเดินทางบ่อยสักนิดหนึ่งก็ได้หรือว่าบางคนน่ะนะคะอาจจะได้งานใหม่แต่เป็นงานที่อยู่ห่างไกลนะคะจากที่อยู่อาศัยทำให้เรานะคะจะต้องเดินทางไกลนะคะ มีไพ่หมายเลข58ขึ้นมาตามดวงชะตาเนี่ยนะคะไพ่ใบนี้น่ะนะคะให้ระมัดระวังการผิดใจนะคะกันกับคนที่เรารักไม่ว่านะคะจะเป็นกับคนในครอบครัวนะคะกับเพื่อนสนิทมิตรสหายรวมถึงคนที่เรารักด้วยนะคะแต่เอาละนะคะพอประมาณในช่วงปลายปลายเดือนหลายๆสิ่งหลายอย่างก็จะลงตัวมากขึ้นที่มีปัญหาที่ทะเลาะกันนะคะก็จะได้ปรับความเข้าใจกันในที่สุดนั่นแหละนะคะ การเรียนการศึกษานะคะมีความสำเร็จที่ดีนะคะถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์พอมีเวลาแม่มดน้อยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆสร้างบุญสร้างกุศลการสร้างบุญสร้างกุศลในช่วงเดือนนี้นะคะอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะใส่บาตรถวายสังฆทานก็ได้นะคะหรือว่านะคะซื้อน้ำดื่มนะคะไปถวายพระภิกษุสงฆ์ก็ได้ทำบุญสร้างกุศลแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาคุ้มครองคนในครอบครัวเจ้าที่เจ้าทางสัมมาอาชีพสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะรวมถึงตัวของเราเองด้วยบุญกุศลนั้นจะหนุนนำค้ำชูดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ให้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะช่วงเวลาดีๆของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์จะอยู่ประมาณวันที่ 20 ตุลาคมนะคะถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะคะซึ่งช่วงนั้นผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์มีโอกาสได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างทำให้หัวใจของเรามันกระชุ่มกระชวยขึ้นไพ่สองถ้วยนะคะหมายถึงการได้รับข้าวของที่ถูกตาต้องใจนะเป็นของขวัญของฝากของกำนันเป็นข้าวของที่ถูกตาต้องใจลองเอาอกเอาใจนะคะคู่ครองของเราดูนะคะเพราะว่าช่วงนั้นนะคะคู่ครองเขาจะตามอกตามใจเรามากๆปัญหาหนักๆอุปสรรคหนักๆในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำว่าชีวิตคู่นะคะชีวิตครอบครัวกับตัวคู่ครองนะคะกับคนในครอบครัวเนี่ยนะคะที่มีปัญหาที่ทะเลาะกันนะคะปลายปลายเดือนก็จะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันไพ่6ดาบนะคะหมายถึงเวลาจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นลงตัวอุปสรรคก็จะคลี่คลายแล้วท้ายที่สุดแล้วความสุขความสดใสก็จะกลับมาในชีวิตของเราอีกนะคะแต่ในช่วงประมาณวันที่1ตุลาคมถึงกลางเดือนเนี่ยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์พยายามนะคะควบคุมอารมณ์ของเราให้ดีๆนะคะไพ่ The Fool ขึ้นมาไพ่4ถ้วยขึ้นมาในจักรวาลบอกว่าอะไรก็ตามที่เราไม่สามารถควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างหรือว่าตัวใครบางคนไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคู่ครองของเราหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัวน่ะอย่าไปพยายามเปลี่ยนแปลงนะคะสิ่งเหล่านั้นคนคนนั้นนะคะเพราะเมื่อไรก็ตามที่เราไปพยายามเปลี่ยนแปลงท้ายที่สุดแล้วนะคะคนที่ทุกข์ใจไม่ใช่ใครก็คือตัวเรานั่นแหละนะคะทุกคนย่อมมีความไม่สมบูรณ์แบบอยู่ในตัวตนทั้งนั้นนะคะจักรวาลบอกว่านะคะพยายามเปิดใจปล่อยวางยอมรับนะคะ ความเป็นตัวตนของกันและกันให้ได้โดยที่เราไม่พยายามเปลี่ยนแปลงนะคะพวกเขาเหล่านั้นให้เป็นไปอย่างใจที่เราต้องการแล้วเราก็จะมีความสุขสี่ถ้วยนะหมายถึงหงุดหงิดใจนะคะไม่ได้ดั่งใจคนในครอบครัวคู่ครองนะคะบุตรหลานบริวารอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันหงุดหงิดใจเหลือเกินมันไม่ได้ดังใจเหลือเกินนะคะเอาละใจเย็นๆนะคะไพ่5เหรียญขึ้นมานะคะในช่วงจังหวะนั้นจะต้องระมัดระวังการมีปัญหานะคะการมีปากเสียงกับคนในครอบครัวนะคะคู่ครองนะคะในเรื่องของการเงินด้วยนะคะในเรื่องของชีวิตคู่ก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของนะคะความคิดมากจนเกินไปนะคะการหึงหวงนะคะการแสดงออกถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของโดยไม่ใช่เหตุแต่ถ้าก่อนหน้านั้นใครมีปัญหานะคะกับคู่ครองแล้วแยกๆกันอยู่นะในช่วงเดือนนี้นะปัญหานะคะก็จะคลี่คลายลงนะคะเราอาจจะได้กลุ่มเพื่อนสนิทของตัวเรานะคะหรือไม่ก็นะคะกลุ่มเพื่อนสนิทนะคะของนะคะคู่ครองของเรานะคะเข้ามาเป็นกาวใจสำคัญนะคะเชื่อมความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ให้สามารถกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะอุปสรรคที่ผ่านมานะได้คลี่คลายลงแล้วนะคะเหมือนกับต่างฝ่ายก็ต่างคิดอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างได้แล้วการกลับมาเจอกันใหม่มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจแล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ค่อนข้างสูงและจะมีในเรื่องของความยืดหยุ่นนะคะการประนีประนอมให้แก่กันมากขึ้นด้วยนะคะไพ่เด็กขึ้นมาตามดวงชะตาคนที่มีช่วงวัยที่น้อยกว่าเราน่ะนะคะอาจจะเป็นบุตรหลานบริวารในบ้านน่ะน่าจะมีอิทธิพลต่อผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ค่อนข้างมาก สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะจักรวาลอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะยังมองความรักในมุมมองที่ดีๆนะคะรวมถึงยังเชื่อและก็ยังศรัทธานะคะในความรักประมาณในช่วงต้นเดือนนะคะถึงกลางเดือนตุลาคมอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะพยายามระมัดระวังในเรื่องของความคิดมากจนเกินไปการแสดงออกถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากจนเกินไปนะคะความหึงหวงโดยไม่ใช่เหตุรวมถึงในเรื่องของการคาดหวังแล้วก็ตั้งความหวังนะคะในตัวคนที่เรารักมากจนเกินไปไพ่สี่ถ้วยเป็นความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจหงุดหงิดใจนะคะเหมือนกับนะคะคนรักนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เรานะคะตั้งความหวังแล้วก็คาดหวังเอาไว้นะคะสี่ถ้วยกับไพ่ The Fool ขึ้นมาจักรวาลบอกว่านะคะอะไรก็ตามที่เราไม่สามารถควบคุมหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่านะคะจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์หรือว่าใครบางคนในชีวิตของเราน่ะนะคะสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือต้องเปลี่ยนความคิดของเราแล้วแหละนะคะ ปล่อยวางนะคะแล้วก็เปิดใจให้มากๆจะทำให้เรานั้นมีความสุขมากขึ้นด้วยทุกคนย่อมมีข้อดีแล้วก็ข้อด้อยนะคะด้วยกันทั้งนั้นตัวเราก็มีนะคะตัวเขาก็มีนะคะการที่เรานั้นนะคะรักใครสักคนหนึ่งนะคะก็จงรักเขาในรูปแบบที่เขาเป็นเถอะนะคะเพราะว่าคนคนนั้นนะคะเขาเองก็จะได้รักเรา ในรูปแบบที่เราเป็นเช่นเดียวกันนะคะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของกันและกันให้ได้จะทำให้ความสัมพันธ์ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์เป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็ลงตัวไพ่ The Fool ขึ้นมาเนี่ยนะคะจักรวาลบอกว่านะคะให้อิสระนะคะในความรักบ้างนะคะอาจจะห่างกันสักนิดหนึ่งให้ต่างฝ่ายต่างได้มีความรู้สึก นะคะได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นห่างกันสักนิดหนึ่งให้เราทั้งคู่นั้นนะคะได้คิดถึงกันนะคะห่างกันสักนิดหนึ่งนะคะมีช่องว่างสักนิดหนึ่งให้คนทั้งคู่มีความรู้สึกนะคะสบายอกสบายใจแล้วก็มีนะคะความเป็นตัวของตัวเองด้วยนะคะการที่นะคะเรานั้นไปพยายามควบคุมนะคะคนที่เรารักน่ะนะคะจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นยิ่งเกิดความบาดหมางแล้วก็ความไม่เข้าใจกันด้วยนะคะแต่ถ้าใครนะคะที่มีปัญหากับคนรักมานะคะซึ่งแม่มดน้อยมองว่านะไพ่หมายเลข58ขึ้นมาบางคนน่ะปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นแล้วนะคะมีประเด็น กับคนที่เรารักมาแล้วบางคู่ห่างกันได้สักพักหนึ่งแล้วแหละนะคะไพ่หมายเลข58ส่วนบางคนน่ะเลิกลาจากกันไปแล้วด้วยนะคะประมาณในช่วงปลายเดือนตุลาคมประมาณวันที่20ตุลาคมนะคะถึงสิ้นเดือนตุลาคมเป็นจังหวะของการปรับความเข้าใจนะคะเราจะมีตัวช่วยนะคะอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทของตัวเราหรือไม่กลุ่มเพื่อนสนิทของคนรักของเราน่ะเข้ามาเป็นกาวใจสำคัญนะคะเชื่อมความสัมพันธ์ทำให้คนทั้งคู่นั้นสามารถกลับมาเคลียร์ใจกันได้ปรับความเข้าใจกันได้โอกาสในการเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่นั้นนะคะมีค่อนข้างสูงเลยแต่สิ่งที่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะจะต้องระมัดระวังให้มากก็คือสิ่งที่แม่มดน้อยบอกนั่นแหละนะคะพยายามนะคะรักเขาในรูปแบบที่เขาเป็นนะคะเมื่อใดก็ตามที่เรานั้นนะคะยังไปพยายามควบคุมหรือว่าเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง นะคะในตัวของเขาให้เป็นไปอย่างที่เราต้องการน่ะนะคะเดี๋ยวก็นะคะทำให้ความสัมพันธ์เกิดปัญหาเกิดรอยร้าวขึ้นมาอีกนั่นแหละนะคะ ไพ่ชินเรนขึ้นมาตามดวงชะตาบางคนนะคะมีคนรักที่มีช่วงวัยนะคะที่แตกต่างกับเรามากๆนะคะเป็นตัวแทนของคนที่มีช่วงวัยที่น้อยกว่าเราหรือว่ามีคนรักนะคะที่มีอุปนิสัยนะคะเหมือนกับเด็กๆก็ได้นะคะบางคนพบรักทางไกลนะคะเป็นรักออนไลน์หรือว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับชาวต่างชาตินะคะเอาละถือว่านะคะ ไพ่6ดาบไพ่2ถ้วยขึ้นมาเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีนะคะความรักความสัมพันธ์จะราบรื่นแล้วก็ลงตัวมากขึ้นนะคะประมาณวันที่20ตุลาคมเป็นต้นไป สำหรับคนโสดนะคะจักรวาลตั้งคำถามกับคนโสดนะคะว่าคนโสดนั้นนะคะยังมีความเชื่อแล้วก็ศรัทธานะคะในรักแท้อยู่หรือเปล่ายังมองความรักในมุมมองที่ดีๆอยู่หรือเปล่านะคะถ้าคำตอบของเพื่อนๆคือนะคะเพื่อนๆยังมีนะคะความศรัทธาในรักแท้นะคะยังมองความรักในมุมมองที่ดีๆอยู่นะคะในช่วงเดือนนี้จักรวาลจะนำพาใครบางคนให้เดินเข้ามาสู่ชีวิตของเราแล้วการมาของคนผู้นี้นะไม่ได้มาเล่นๆด้วยนะไพ่สองถ้วยขึ้นมาตามดวงชะตาเป็นพลังงานของคำว่าเนื้อคู่แล้วก็คู่แท้นะคะลองเปิดใจดู คนคนนี้นะคะเขาจะชอบเรามากๆนะคะไพ่สองถ้วยหมายถึงการหยิบยื่นไมตรีการหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะแต่ต้อง บอกว่าคนโสดจะต้องเปิดใจก่อนนะคะไพ่ชิ้นเร่นขึ้นมาตามดวงชะตานะคนที่เขาเข้ามาในช่วงเดือนนี้อาจจะมีช่วงวัยนะคะที่แตกต่างกับเรามากๆไพ่ชิ้นเร่นเป็นไพ่เด็กบางคนน่ะมีช่วงวัยที่น้อยกว่าเราเป็น10ปี20 ปีเลยแหละนะคะไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาตามดวงชะตาเนี่ยอาจจะทำให้หลายๆคนมีความรู้สึกนะคะกล้ากลัวกลัวไม่รู้จะเปิดใจนะคะรับคนคนนี้เข้ามาในชีวิตดีหรือเปล่าเพราะดูแล้วนะคะอายุน้อยกว่าเรามากๆเลยนะคะจะเป็นไปได้หรือเปล่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้จักรวาลบอกว่านะคะอย่าเพิ่งไปตั้งกฎตั้งเกณฑ์อะไรมากมายในเรื่องของความรักนะคะลองเปิดใจดูก่อนนะคะไม่แน่ว่านะคะคนคนนี้น่ะนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เรานั้นรอคอยมานานแสนนานก็ได้นะคะไพ่เดอะฟูลขึ้นมาตามดวงชะตาบางคนได้พบรักทางไกลเป็นรักออนไลน์นะคะกับชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะคะต่างวัฒนธรรมได้นะคะหรือว่า ไพ่ The Fool อีกอย่างหนึ่งหมายถึงบางคนอาจจะพบรักนะคะระหว่างที่เรานั้นเดินทางไปท่องเที่ยวที่ใดที่หนึ่งก็ได้ก็ยังมีบางส่วนนะคะที่ได้พบรักเพราะว่าพ่อสื่อแม่ชักนำพาคนรักมาให้นะคะอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทมิตรสหายของเราก็ได้พลังงานของคนที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้จะโดดเด่นไปถ้าคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์วันพฤหัสบดีนะคะเป็นพลังงานของคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุดินนั่นก็คือชาวราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรนะคะเป็นชาวราศีกุมก็ได้คนคนนี้มีบุคลิกนะคะเป็นคนที่ร่าเริงสดใสสนุกสนานเป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยมีอารมณ์ขันนะคะจะนำมาซึ่งสีสันในชีวิตให้กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์อย่างมากมายนะคะอยากให้เปิดใจดูนะคะไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะบางคนมีสเปคหนุ่มในฝันนางในฝันที่เรานั้นวางเอาไว้ว่าอยากจะพบเจอนะคะไม่ใช่ว่านะคะที่ผ่านมาน่ะไม่มีใครนะคะเข้ามาชอบเข้ามาถูกใจเรานะคะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาถูกใจเราแต่เหมือนกับเราอาจจะไม่ถูกใจเขานะคะเราก็คิดว่าไม่เป็นไรนะคะอยู่เป็นโสดไปอีกสักนิดหนึ่งก็ได้นะคะรอไปอีกสักหน่อยก็ได้แต่ในช่วงเดือนนี้นะคะอยากจะให้นะคะเปิดใจดูก่อนนะคะส่วนอีกพลังงานหนึ่งที่แม่มดน้อยเห็นนะคะมีไพ่หมายเลข58ไพ่2ถ้วยไพ่5เหรียญขึ้นมาตามดวงชะตาเนี่ยไพ่ The Fool ขึ้นมาตามดวงชะตาแม่มดน้อยมองว่านะคะในช่วงที่ผ่านมาหลายๆคนได้เคยเจอแล้วนะคะคนที่เป็นเนื้อคู่คนที่เป็นคู่แท้ของเราแต่อาจจะไปเจอในเรื่องของวิบากกรรมเก่าเคราะห์กรรมเก่าทำให้จะต้องเกิดนะคะเหตุการณ์พลัดพรากห่างเหินเลิกลาจากกันไปนะคะหรือว่าอาจจะไปเจอในเรื่องของบททดสอบของจักรวาลก็ได้นะคะแต่คำว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกท้ายที่สุดแล้วจักรวาลจะนำพานะคะคนที่เป็นคู่แท้ กลับเข้ามาสู่ชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์อีก เราอาจจะได้กลุ่มเพื่อนสนิทของเรานะคะ หรือไม่ก็กลุ่มเพื่อนสนิทของอดีตคนรักของเราเนี่ยเข้ามาเป็นกาวใจสำคัญ เชื่อมความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ให้สามารถกลับมาพูดคุยกันได้แล้วดูเหมือนว่านะคะ อุปสรรคนะคะเก่าๆนะคะวิบากกรรมเก่านะเบาบางลงแล้วนะคะ จากนี้ไปความสุขความสดใสนะคะ ความราบรื่นก็จะเข้ามาสู่ชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์เวลาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นลงตัวนะคะ เมฆหมอกนะคะแห่งความนะคะสูญเสียเมฆหมอกแห่งความนะคะปวดร้าวความอึมครึมในชีวิตของเรา มันคลี่คลายลงไปหมดแล้วนะคะ จากนี้ไปความสุขก็จะกลับมาก็อยู่ที่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นั้นนะคะ จะยังนะคะสามารถเปิดใจรับคนคนนี้เข้ามาได้หรือเปล่านะคะ แม่มดน้อยมองว่านะคะเพื่อนๆก็ยังนะคะรักเขายังรอเขาและที่สำคัญยังคิดถึงเขาอยู่มากๆนะคะ ยังผูกพันกับเขาอยู่มากๆนะคะ ไม่ได้ต่างกับนะคะคนคนนี้หรอกนะคะ ก็ลองเปิดใจดูนะคะ การกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งนี้จะทำให้นะคะ มีการประนีประนอมนะคะมากกว่าเดิมนะคะ มีในเรื่องของความยืดหยุ่น ความเข้าอกเข้าใจกันมากกว่าเดิม แล้วก็จะรักกันมากกว่าเดิมด้วย แม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใด แม่มดน้อยก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อย รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ